ทหารกัมพูชาเสียชีวิตแล้ว1รายจากเหตุการณ์ที่ปะทะกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเรื่องนี้เป็นยังไงฟุกมาเล่าให้ฟังครับสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ทหารไทยได้ปะทะกับทหารของกัมพูชาเนื่องจากมีการที่ทหารกัมพูชาเองเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในเขตที่เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์และมีข้อพิพาทกับประเทศไทยอยู่นะครับซึ่งโฆษกของฝั่งเราเองเนี่ยได้มีการชี้แจงว่าฝั่งของกัมพูชาเองเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดและได้มีการเปิดฉากยิงเข้ามาก่อนประเทศไทยจึงต้องสวนตามยุทธวิธีนะครับซึ่งทหารของไทยปลอดภัยดีนะครับแล้วก็ทางด้านของแม่ทัพภาค2เองเนี่ยก็บอกว่าถ้ากัมพูชาไม่ถอยออกจากพื้นที่ไทยก็จะไม่ถอยเหมือนกันล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทางด้านของทหารของกัมพูชาเองโฆษกเองได้มีการออกมาแถลงนะครับว่าฝั่งไทยเนี่ยเป็นฝั่งที่เริ่มยิงเข้ามาก่อนเพราะตัวเองเนี่ยลาดตระเวนเส้นนั้นเป็นประจำอยู่แล้วเป็นไทยนั่นแหละที่ยิงเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิต1รายเป็นทหารวัย48ปีครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวต้องรอข้อเท็จจริงว่าไทยกับกัมพูชาจะเอายังไงกันต่อแต่ของไทยยืนยันแล้วว่าถ้ากัมพูชาไม่ถอยไทยก็ไม่ถอยเหมือนกันเพราะตรงนั้นคือพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ยังมีข้อพิพาทกันอยู่ไม่ใช่พื้นที่ของใครทั้งนั้นครับคิดยังไงกับตรงนี้ลองคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาดูครับ